เอ้าลูด้านั่นจะเอาของย่าไปไหน
เอาไปบ้านโนแอลเดี๋ยวเอามาคืนนะย่า โนแอล
มาแล้วเหรอลูด้า
ใช่
มาเร็ว
แล้วปู่โนแอลจะไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าหรอกปู่ไปวัดค่ำๆถึงจะกลับมา
งั้นเราก็สร้างได้เต็มที่เลยสิเนาะ แล้วเก้าอี้นี่จะวางไว้ตรงไหน
ลูด้าเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาอันนี้ทับไว้
อันนี้เหรอ
จะได้ไม่ร่วงไง เอาหัววางตรงนี้สิเนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตรงนั้นน่ะมันตกได้นะต้องทับไว้ จะเอาอะไรเป็นหลังคาดีอะลูด้า
เอาของนี่ไหมโนแอล
แล้วว่าเอาอันนี้ดีกว่านะ
เราว่าเอาลังดีกว่า
เอาผ้า เชื่อเราสิ นี่มันบ้านเรานะ
โนแอลอะเราจะถามเราทำไมล่ะ
มาช่วยเราจับผ้าเลยจะไปไหน มานี่
ทำยังไงล่ะ
เขาก็เอาอันนี้วางไว้บนเก้าอี้ตรงนี้ไง เนี่ย
อย่างนี้เหรอ
ใช่ เอาไว้ตรงนี้
สีชมพูไม่เห็นจะสวยเลย
สวยจะตาย
สวยตรงไหนสีชมพู เราเอาเนี่ยปูพื้นไหมอะโนแอลสวยนะ
อันนี้สวยกว่าสีน้ำเงินน่ะนุ่มด้วยนะ
โนแอลอ่ะไม่เห็นให้เราช่วยสร้างเลยเอาแต่คนเดียว
ลูด้าบ้านของเราเสร็จแล้วมาเร็วๆ
เอาแล้วลังนี้ล่ะจะทำยังไง
ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ไงเดี๋ยวเราทำให้ดู นี่ไงเสร็จแล้วมาเลยเร็วๆลูด้า
ไปไปไปโอ้ยโนแอลอะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
หูเธอสร้างบ้านเก่งมากเลยอ่ะโนแอลเราชอบอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วต่อไปเราไปสร้างที่บ้านลูด้ากันไหม
ก็ได้นะแล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรต่อกันดีล่ะโนแอล
งั้นเรามาเล่นเป็นผีกองกอยกันดีกว่า สนุกนะ
งั้นเธอเป็นผีกองกอยนะ
เธอนั่นแหละเธอเรียนไม่เก่งต้องเป็นผี
ไม่เราเป็นคน
ไม่คนเป็นคนต้องเรียนเก่งนะเรียนไม่เก่งเป็นผี
แต่หลังคานี่เราก็เป็นคนเอามานะโนแอล
แต่เราสร้างให้ไง
โอ้ยไม่เอาถ้าเธอให้เราเป็นผีอะโนแอลเราไม่เล่นแล้วเราจะกลับบ้าน